ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับในช่วงบ่ายนะครับของจังหวัดพิจิตรนะครับเราจะมาติดตั้ง P-SAVE นะครับใส่ Mazda สามนะครับ Mazda สาม รุ่นนี้นะครับจะใส่ด้วยกันสองตัวนะครับจะมีนะครับ ใส่ตรงลิ้น ไอ ดี นะครับเป็นรหัส พี เอ็น นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับยืดตัวได้นะครับ นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ บีบเข้าไปเลยครับ เจ็ดร้อยครับ จากนั้นนะครับตัวที่สองนะครับตัวที่สองเราใช้รหัส จี โอ นะครับใส่ลงไปนะครับตรง กล่องอากาศนะครับ บีบตัวเข้าไปนะครับยัดเข้าไปเลยครับ ครับเรียบร้อยครับจากนั้นนะครับพอเราเสร็จปุ๊บอุปกรณ์ที่เราถอดนะครับเราก็จะใส่นะครับให้เหมือนเดิมนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับใส่ไปให้เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการนะครับวอร์มเครื่องนะครับเหยียบไปที่ สองพัน รอบทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ เบิ้ลเครื่องไปที่ สามพัน รอบอีกประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับแล้วก็ให้ลูกค้านะครับไปลองที่ถนนจริงนะครับ อุปกรณ์ P-SAVE ของเรานี่นะครับเป็นตัวช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ให้ลูกค้านะครับอย่าให้เหยียบเยอะนะครับพอเหยียบเยอะปุ๊บเนี่ยรถจะอืดนะครับพอรถ อืดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยๆผ่อนคันเร่งมานะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสาขาพิจิตรนะครับช่างยศนะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้านะครับอีกครั้งนะครับสาขาพิจิตร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า สวัสดีครับ